สวัสดีค่ะทุกคน The Couple Road จะพาออกเดินทางกันต่อเด้อ วันนี้เรานั่งเครื่องบินจากเกาะอันดามันเนาะ ซึ่งเป็นเกาะที่ฉันมีความทรงจำเยอะมาก ไปลงที่สนามบินบักดอกลาเพื่อจะนั่งรถขึ้นไปยัง Darjeeling เมืองที่เขาขนานนามว่าเป็นแชมเปญแห่งชา ชาสีทองวสันเด้เป็นแหล่งปลูกชาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก บอกก่อนว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ชานะ แต่มีความสวยงามและความน่ารักน่ารักอีกเยอะในคลิปตามเรามา เดี๋ยวจะพาไปดู
ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินบักดอกลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปที่ Darjeeling ใช้เวลาอีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แนะนำนะ ถ้าใครจะไปที่สิกขิมด้วยก็ให้ไปขอใบอนุญาตเพื่อที่จะไปสิกขิม คือถ้าออกมาจากสนามบินก็คือไปทำได้เลย คือถ้าจะไป Darjeeling เนี่ยต้องจองรถล่วงหน้านะคะ รถนั่งได้ ห้า คน จองไว้ล่วงหน้าเลย เพราะว่าถ้าไม่จองไม่มีที่นะคะ แล้วก็จองเสร็จแล้วเขาจะส่งอีเมลมาให้ แล้วก็เขาจะบอกให้นั่งรอข้างใน terminal นี้นะ ไม่ต้องออกไปหานะคะ พอถึงเวลาเดี๋ยวจะมีคนมาเรียกเอง
One.
โอ้
Four in one.
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่ Darjeeling กันนะคะ ตอนนี้เรากำลัง
Manila kamara
จะขึ้นเขาไปที่ Darjeeling นะคะ
Pamparan kampa kampa da
<laughs>
kampa.
แต่ว่าเรามาพักเบรกดื่มชากาแฟกันก่อนนะ นี่คือวิวเขา ก็เริ่มสวยละ แล้วก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้ว ตอนนี้หนาว
ถนนนี่คือแคบมากนะสำหรับรถสองเลน ข้างซ้ายคือเหวลึกแล้วนะทุกคน ฉันนี่ลุ้นทุกวินาทีจ้ะ
ถึงแล้วนะคะ Darjeeling นั่งเกรงตัว <laughs> ตัวเกรงมาก เพราะว่าถนนนั้นคือ คือมันทางมันแคบ แล้วก็คือรถแล้วก็ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะมีที่กั้น ซึ่งที่กั้นอ่ะ คือถ้าหล่นลงไปนั่นคือเหวนะ แต่พี่คนขับเรานี่คือแบบสุดยอด ถ้าไม่เซียนจริงๆนะ ไม่ได้ พี่คนขับเราไม่ให้ใครแซงสักคนเลย แล้วก็แซงทุกคันที่อยู่ข้างหน้า ทำบ่อยๆไม่ดีนะ อันตราย แล้วดูตรงที่นางบอกว่าโรงแรมอยู่ข้างบนนู่น ขึ้นไปอีก ซึ่งดูแล้ว กี่ขั้นวะเนี่ย Baby that's very high นางบอกว่าเราเราว่าผิดทาง Baby ไม่ผิดขึ้นมาตั้ง ผิดทางอิหยังวะ เออถ้ามาที่นี่ต้องเดินขึ้นเขาอย่างเดียวนะ ยังไม่ถึงอีก เขาสูงมาก พอแล้ว โรงแรม ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวไม่มีคนอยู่ สวัสดีทุกคน เราไม่ได้อาบน้ำนะเมื่อคืน แต่ว่าตื่นเช้ามาเราเจอนี่ คือวิวของห้องเรานะคะ สวยงามมาก ตื่นมาแล้วเจอวิวนี้ แล้วก็ ตรงโน้นไกลๆนั่นเป็น เทือกเขาหิมาลัย อยู่ข้างบน มีหิมะ ว้าว สวยงาม Darjeeling world's nicest place ฉันชอบนะ
นอกจากจะมีชาที่ดังไปทั่วโลกแล้วใช่ไหม ที่นี่ยังสามารถมองเห็นเทือกเขาหิมาลัยด้วยนะทุกคน วิวอลังการสุดๆอืมดี
เขาบอกว่าถ้ามาถึง Darjeeling ไม่ดื่มชา Darjeeling มาไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะไปดื่มชา Darjeeling กัน ไป Be careful นางไม่ค่อยเก่งเรื่อง balance ตัวเท่าไหร่
สีเขียวๆบนเขาทั้งลูกนี่คือไร่ชานะ
แต่เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่เขาปลูกชากันนะคะ แต่ว่าก็ยังมีชาหลงเหลือให้เราได้ลองอยู่ มาถึงแล้ว แต่ ปิดค่ะ แล้วก็ ปิดค่ะ ทำยังไงคะ เราเดินมาตั้งไกล ตอนนี้กำลังเดินกลับ เขาบอกว่า Our tea is waiting to tell you its story แต่เขาลืมบอกไปว่าวันนี้ปิดนะ เราต้องเดินกลับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเป็นเหมือน วัดแบบของทิเบต แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นวัดที่แบบ ผสมผสานระหว่าง Buddhist แล้วก็ฮินดี เมื่อเช้านี่คือแบบ เงียบมากแล้วก็สงบมาก ตอนนี้คือคนเริ่มออกมาทำมาหากิน ถนนที่เดินตั้งแต่มานี่คือน่าจะกิโลหนึ่งละ เต็มไปด้วยผู้คน
อ่ะ ในเมื่อไร่ชามันปิดใช่ไหม เราก็มาร้านชาชื่อดังเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองดื่มชา Darjeeling กัน แก้วที่เห็นนี้เป็นแก้วแชมเปญนะ แต่เอามาเสิร์ฟชาให้เหมาะกับชื่อที่บอกว่าเป็นแชมเปญแห่งชาแล้วเนาะ กลิ่นหอมมากทุกคน
อืม ในที่สุดเราก็ได้มาดื่ม Darjeeling tea ที่ Darjeeling กันนะคะ
นอกจากชาแล้วบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินก็คือฟินมาก อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือ Toy Train นะทุกคน สมัยก่อนนี่ใช้ขนส่งชาจาก Darjeeling ไปยังเมืองซิลิกุรี
น่ารักมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
สถานีรถไฟที่นี่ Darjeeling Railway ตรงนี้คือมีมาตั้งแต่สมัยคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นะ เก่าแก่มาก แล้วก็เป็น Heritage Site นะ เป็นมรดกโลกนะคะ โอ้ย อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้เขาถอยไปข้างหน้าแล้วเขาจะถอยมา เอาหัวมาใส่ท้าย นี่ไง นี่ไง เอาหัวมาใส่
หัวจักรที่เห็นนี่เป็นหัวจักรดีเซลนะ ซึ่งมันจะมีหัวจักรไอน้ำในสมัยก่อนด้วย
ติดเป็นเหมือนแม่เหล็ก
เขาบอกว่ามันกำลังมา
เขาบอกว่าที่นี่ที่เราเช็คมานะ หัวจักรจะมีทั้งเป็นแบบ ไอน้ำแล้วก็เป็นแบบ หัวจักรดีเซล ที่เราเห็นตรงนู้นไกลๆ เขากำลัง maintenance หัวจักรไอน้ำอยู่ แต่ว่าตรงนี้ที่เราเห็นเป็นหัวจักรดีเซล โอ้ส่วนคุณยาย โอ้ โอ้คุณยาย คุณยายสุดยอดเลยนี่คือถังแก๊ส เต็มๆนะ สองถัง เราอายเลยอะ คือตอนนี้เรารอรถไฟมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ยังไม่มาอีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เจอไหมวันนี้ คือเราไปถามแล้ว เขาบอกว่าจะมาตอนประมาณบ่ายสามครึ่ง แต่ว่าเขาให้มารอก่อนบ่ายสามยี่สิบ ได้ยินเสียงแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยเจอ มาแล้ว ตื่นเต้นว่ะ มาแล้วนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เจอแบบหัวจักรไอ้น้ำแบบนี้ ไอ้น้ำจริงๆ
นี่คือรถไฟ Toy Train ที่อยู่สูงที่สุดในอินเดีย เป็นรถไฟหัวจักรไอน้ำที่ถูกใช้มาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีเลยนะ และก็ยังคงมีการใช้อยู่จนทุกวันนี้
อ๋อ คือทิ้งตัวไว้ตรงนี้ นี่คนกำลังลงอยู่ แต่คือหัวนะหายไปแล้วนะ คือหัวไปก่อน <laughs> เอ้า นี่ไงกลับมา <laughs> นี่ไง เฮ้ย <laughs> เท่เท่มากเลย Toy Train นะ เป็นรถไฟของเล่น แต่นั่งได้จริง คือจากที่นับมี สามสิบ ที่นั่งเองนะ เป็นรถไฟที่น่าจะแบบเล็กสุดที่สุดละที่เคยเจอมา แล้วก็น่ารักที่สุดละ ถึงแล้วนะ นี่ Buddhist Temple Peace Pagoda.
It's my baby Buddhist.
<laughs> Yes. <laughs> Why you're not so sure?
นี่เป็นวัดพุทธที่สร้างโดยพุทธศาสนิกชนชาวญี่ปุ่นนะ และที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นการสวดมนต์แบบญี่ปุ่น เขาจะเดินไปรอบโบสถ์แล้วก็ตีกลองพร้อมสวดมนต์ไปด้วยแบบนี้ พอขึ้นมาข้างบนก็จะได้ความสงบสมชื่อ Peace Pagoda จริงๆ พร้อมกับวิวภูเขา ท้องฟ้าและบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดิน วันนี้อิ่มกาย อิ่มใจแล้วก็สงบที่สุดอีกวันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดิน ขึ้นไปนั่งรถจี๊ปข้างบนนะคะ
ไปค่ะทุกคนเราจะพาขึ้นรถจี๊ปเดินทางไปยังสิกขิมกัน ไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะเจออะไรบ้าง รอติดตามกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Non Sriii Journey เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ